อันนี้อะไรอ่ะไม่ quest อะไรบ้าง อันแรกเป็น quest กระโดดบนโต๊ะหนึ่งครั้ง อันที่สอง กระโดดตกไม่ใช่ดิตกจากที่สูงห้าสิบเมตร อันที่สามเลียของอะไรก็ได้ให้ครบหนึ่งพันเมตรหรือเรียกว่าหนึ่งกิโลเมตรนั่นแหละหนึ่งกิโลเมตร โอเค ถ้าอยากรู้ว่า quest นี้ทำได้อย่างไร ไปรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องของ The Highlands ค่ะ ซึ่งจะมาเล่นเกม goat simulator เช่นเคย วู้ฮู้ ซึ่งจะมาเล่นเกม goat simulator อี พี ที่ไอ้ไม่ใช่ goat simulator เล่นด่านแต่มาธรรมดานะคะ คือด่าน เอ็ม โอ อ่ะ ฉันเล่นไปแล้วก็ต้องเล่นด่านนี้บ้างเดี๋ยวไม่รู้ที่เป็นยังไงบ้าง ไป แต่ถ้าฉันเพิ่งเล่นอ่ะ ฉันอาจจะไม่รู้นะในด่านเนี้ยน่าจะเป็นถาวรเพราะว่าเปิดตั้งนานแล้วไง อันนี้กระโดดบนโต๊ะใช่ปะ เป็นไงสำเร็จแล้วอันหนึ่ง อันนี้อะไรอ่ะ แพ้ทองคำเหรอ ไม่รู้สิ คืออะไร ปลดแล้วไอ้ยีราฟเหรอ แพ้ยีราฟ ด่านนี้มีอะไรบ้างอ่ะ เพราะด่านนี้ฉันเพิ่งเล่นอ่ะ ฉันไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง แล้วไอ้อันนั้นคืออะไร ไอ้ที่เป็นแสงอ่ะ เราไปหาซิคืออะไร เป็นเอเลี่ยนเหรอ อ้าวที่บวกตังห้าบาท แล้วเป็นรูปแบบเหมือนรูปเหลืองกำลังรีรถ เป็นรูปเป็นเรียนรถอะเรียนรถ โอ้ย ไม่ quest อะไรบ้างอะ ไอ้ quest ที่ต้องทำ ต้องกระโดด ต้องไปที่สูงห้าเมตร อันนี้ อันนี้ อัน โอเค ห้าเมตรใช่ไหม เสร็จแล้ว ต่อไปอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือเลียของนะ เลียของประมาณ หนึ่งร้อยเมตรอ่ะ แล้วก็ไปอะไรก็ไม่รู้ เลียของอะไรก็ได้อ่ะ แต่ว่าต้องไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเมตร ทำไมมันไกลจังเลย ไป อันนี้ต้องคูณหนึ่งพันนะเนี่ย หนึ่งพัน แล้วทำไมเมื่อกี้มันเพิ่มเยอะจังเลยอ่ะ เอ๊ะ ฉัน ฉันเรียนรถก็ได้นะ เพราะรถมันเร็วอ่ะ เพราะรถมันเร็วแล้วมันก็ มันก็เร็วด้วย เฮ้ย แล้วมันหนีไปไหนอ่ะ เอ๊บ เอาไม่โดน จะโดนไหม เฮ้ย โดน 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 เร็วไป เร็วไป อ้าว ได้แค่นี้ เอ๊ะ มันต้องมีของสิ มีปะ เรียนแล้วก็ไป เอ้ยเจอแพทองคำอีกแล้วแพทองคำเก็บ มีทั้งหมดยี่สิบเหรอ เอออันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย ระเบิดอีกแล้ว เอาอะไรอ่ะ โหแล้วตัวอ้วนเอ้ยระเบิดตัวอ้วนเหรอ เนี่ยตัวตัวอ้วน บอกแล้วว่าฉันแปลภาษาอังกฤษออก ไม่รู้เลยเนาะฉันแปลภาษาอังกฤษออก เฮ้ยทำไมมันตัวใหญ่อะ ไม่น่าไปกินเห็นเลยเกลียดตัวทำไมหัวใหญ่ ทำไมชอบหัวใหญ่จะต้องไปอันนี้ใหม่ เอาก็ยังหัวใหญ่ไปเริ่มใหม่ก็ได้เริ่มใหม่ ต้องเริ่มใหม่เลย เร็ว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  โอเค ต้องได้ของได้ก็ได้ใช่ป่ะแต่ต้องครบหนึ่งพันเมตรอันนี้อะไรอ่ะ อ้าว อุ้ยกระโดดเร็วมากเลยอ่ะไปนู่นเลย ปึ๊บไป อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้ย เอ้า อะไรเนี่ย ไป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  เมื่อกี้ฉันตีระเบิดแล้วมันไปนู่นเลยเนาะต่อไป ต่อไปอันนี้ใช่ไหมขึ้นจากที่สูงอ่ะ ขึ้นจากที่สูงประมาณหกวินาที หกวินาที ฉันว่าฉันต้องฉันว่าฉันต้องเอาอันนี้ไปด้วยมันจะได้สูงมากขึ้น แล้วลงก็เร็วด้วยทั้งลงทั้งขึ้น โอ๊ย ลงก็ไม่โดน มันต้องให้ครบหกวิด้วยสามอ้าว สูได้ไงเมื่อกี้อ่ะอ๋อมันน่าจะโดนของแข็ง โอเคครบแล้วทั้งสอง quest เป็นไงครบสาม quest แล้วเนี่ยแต่ว่าฉันจะเพิ่งไปเก็บตังค์ดีกว่าจะทำ quest ไออันนี้ให้จบก่อน เอริโม easy แปลว่ากระโดดจากที่สูงประมาณหกวินาที อ้าวเจอแพ้ทองคำอีกแล้วโอ้ ขึ้นไปขึ้นไป มันมีของอะไรบางอย่างนะ แล้วแล้วคนมานั่งตรงนี้เนี่ย คนเลยมานั่งตรงนี้อ่ะ ไป ปึ๊บ ต้องกระโดดประมาณหกวิแต่อย่าโดนของเอ้ยฉันเจอแพ้ทองคำข้างบน เอา เอาแล้วขึ้นเก็บยังไงอ่ะ มันอยู่ตรงนั้นน่ะ อ้าวขึ้นตรงนี้เหรอ อ๋อนี่ไงมันมีบันไดให้อยู่ ขึ้นไปที่มันมีบันไดให้อยู่ ขึ้นไปขึ้นไป <coughs> ขึ้นไปเลย มีอะไรบ้างข้างบนอ่ะ ข้างบนมีอะไรบ้าง ปึ๊บ อันนี้เหมือนโทรศัพท์เลยอ่ะเหมือนโทรศัพท์เลย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไร น่าจะเป็น ก็อะไรสักอย่างฉันชักขอนอนดีกว่า <laughs> แต่ฉันคิดว่าต้องหาทางยังให้ได้ อุ๊ย เดี๋ยวก็ตายเอา เก็บไว้ต้องคำมา ปึ๊บ เอาฉันล้มได้ไง ยังไงคนอยู่ตรงที่สูงไป เห็นไหมลงไปแล้ว ฉันว่าต้องไปนู่นแล้วอะเพราะมันต้องเพราะมันต้องเพราะมันต้องห้าหกวิอ่ะสี่ห้าหกเฮ้ยได้แล้วโอเค อันนี้อะไรอ่ะ ทำรถแตกประมาณหนึ่งหนึ่งหนึ่งคัน เอาไม่ใช่หรอฉันแปลภาษาอังกฤษไม่ค่อยชัดนะ เรียนรถหรือว่าตีรถหรือว่าทำอะไรรถอ่ะ ก็จะเรียนรถตรงนี้หรือเปล่า อ่ะแล้ว quest ที่ทำเสร็จแล้วอะ อ๋อเรื่องตรงนี้ เออไม่ได้หรอก ต่อไป อันนี้ต้องไปเก้าวินาที แต่ฉันว่าไปเอาตังค์คนเถอะตรงนู้นอ่ะ มันบอกตังค์ให้เราด้วยประมาณห้าบาท ปึ๊บเฮ้ เอ๊ะอันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวนะประตูทางเข้าอยู่ไหน อยู่ไหนอ่ะ อยู่นี่ เอา Cafe Station Cafe Station เอ๊ะ อันนี้อะไรอ่ะ <coughs> ลองเล่นดูมันคืออะไร เอา โอ้ยแพ้อีกแล้ว เอาแพ้อีกแล้วว่ะ ก็ต้องให้ครบสิบค่ะทุกคนที่ฉันเคยไปดูโอ้ยไม่มันไม่ สิบไม่มีทางถึงได้หรอกมันยากไหนไหมมันยาก มันจะได้หรือยังเนี่ย โอ้ย มันแพ้อะ แพ้แพ้ มันยากอะ ตรงบันไดก็ห้ามมันโดนเอา ไม่น่าเอาไปโดนตรงทีวีเลยตายเลยเห็นไหม โอ้ยมันยากเกิน ฉันว่าไม่ต้องเล่นเถอะมันยากเหลือเกิน <coughs> ฉันเล่นมาห้าสิบรอบไม่ผ่าน แพ้ทองคำ นี่ ปลดล็อกแพ้ปืน ตัวนี้เหรอ ปลดล็อกแพ้ตัวปืน เอาไปไหนอะไรอีกอ่ะ แพ้ธรรมดาไม่ใช่แพ้แปลกๆ <coughs> ในห้องอะไรอ่ะ อ้าว อ้าว เรียบร้อย พัง พังเลยไม่ได้ไปตีเลยอ่ะ ไปเถอะ ไหนมีอะไรให้เล่นบ้าง แล้วทำไมนี้มีหินด้วยอ่ะ มีแพ้ทองคำด้วย อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวแล้วทำไมตรงนี้อะไร เอ้า ตายอีก ไป เอาก้อนหินมาทำงานปาร์ตี้ดีกว่า งานปาร์ตี้ของเรา มาทำทำเอา เอาหินไปไหนอ่ะ ไปนู่นเลยเหรอ มานี่มานี่ เอาหินมานี่หินตัวใหญ่ ทำงานปาร์ตี้ของเราให้ตรงได้ในการ โอ๊ย เอาตัวไฟไหม้ค่ะทำทำไมเนี่ย เห็นไหมแตกเลย เอา ตีระเบิดแตกเลยอ่ะ อึ๊บ เห็นไหมคนกลัวด้วยว่าฉันตีมัน ไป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  อันนู้นอันนั้นอะไรอ่ะ สไลเดอร์เหรอ เฮ้ย สไลเดอร์ คืออะไรสไลเดอร์อ่ะ สไลเดอร์อะไรอ่ะ มีสองอันด้วย อึ๊บ เออ เอา เอา เอาซ้ายก่อนแล้วกัน เอาขวาก่อนแล้วแหละ อันขวาคืออะไรอ่ะ เอาโดนย้อนกลับอีก อึ๊บ อันนี้มันลื่นอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันลื่น อันนี้ไปไม่ได้อ่ะ ไปไม่ได้ อึ๊บ อึ๊บ อ้าว สูง อ้าว กระโดดสูงไปปะเนี่ย สูงไปปะ อันนี้รถบัสเหรอ รถบัส รถบัส อันนี้รถโรงเรียนเหรอ ไม่อยากไปโรงเรียนอ่ะ ฉันไม่ชอบไปโรงเรียน ฉันไม่ชอบไปโรงเรียน ไม่อยากไป อ้าว แล้วที่ตรงนี้มันไป มันไปนู่นเลยเหรอ ลองตีไปดูสิมันจะระเบิดไหม ไม่ระเบิด แต่ถ้าเราไปทำอ่ะ อ้าว ระเบิดเลย เออ โอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เอ้ย โอ้โหคำสอนนี้มาให้เลยเขาบอกว่าให้เอาคำสอนมาเนี่ย ตอนนี้เขาบอกว่าห้ามมาทำอันนี้เด็ดขาด แล้วไอ้อันนี้เป็นรูปรูบอกว่าต้องหารูดำมาใส่ รูดำเหรอ รูดำอยู่ไหนอะ เอ๊ะรูดำอยู่ไหน เราไปหาตรงนี้ก่อนไหมตรงนี้น่าจะมีนะรูดำอะ ไปลองหาซิมันมีไหม มีไหมอ่ะ โอ้ย โอ้ย อีกนานไหม รูดำอยู่ไหนอ้าว มันบอกว่า รถไฟรถไฟรถไฟพัง นี่นี่ไงนี่ปะ นี่ปะ นี่ปะเนี่ยอันนี้เป็นรูดำเนี่ยนี่เปล่า น่าจะอันนี้นะ ลองไปใส่สิเขาบอกว่าเอาไปใส่แล้วมันจะมันจะเป็นรู ไปลองสิ เป็นรูเลยอ้าว มันพาเราไปไหนอะเราไปไปเราเราเดินไปสิพาเราไปไหน มันพาเราไปไหนอะ เอา ลงไปลงไป อึ๊บ อันนี้อะไรอะ คืออะไรอะ อันนี้คือมีอะไรอยู่เนี่ย เอาทีวีจะตกกันอะ โอ้ย ดูอันนี้อันนี้อันนี้พัสดุใครเนี่ยพัสดุ เขาไอใหญ่เลยนะ อันนี้ของฉันเองของฉันเพราะว่าฉันอะ ไปสั่งไปสั่งโทรศัพท์มา Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra มาลองแกะดูซิ หน้าจอขนาดไหนโอ้ใหญ่มาก ยกกว่าว่าแหละ อันนี้อะไร อ้าว อ้าว ไม่ลงมันขึ้นไปข้างบนเลยเหรอ อันนี้อะไรอ่ะแบแบแบ แบสามรอบ อันนี้อะไรไปในรูเนี่ยคืออะไร โอ้ย อึ๊บ โอ้ย ลองตีดูสิ ไป ไป อันนี้อะไรอ่ะ แล้วมันนี้พัดลมมันแรงจังเลยนะเนี่ย ไอ้ลงขึ้นไปสิมันทำมาเรียกไปไหน คืออะไรอ่ะ พัดลม อ้าว เอาทำไมฉันตัวใหญ่ขึ้นนะ อันนี้อะไรอ่ะ คืออะไรกดใช้พลังสิ อ้าว เอาพลังลอยเหรอ เอาตัวเราก็ลอยด้วย อุ้ย เพราะตัวเราลอยมันเร็วมากเลยนะ เอ๊ะดูอะไรอะดูอะไรอะ อันนู้นอะไรอะ อะไรอะให้บูชายัญ อ้าวมีแพะทองคำด้วย โอ้ย ไป มันมีอะไรให้เล่นบ้างอะอะไรบ้านนี้จะไปฉันยังไม่ได้ไปเลยนะบ้านเนี้ย ปึ๊บ ตัวเราแพ้ตัวใหม่แพ้อะไรอ่ะ อ๋อไอ แพ้นกกระจอกเทศนกกระจอก นกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศนั่นแหละนกกระจอกเทศ ไปเอาไปไปธรรมดาทำไมอ่ะ อ๋อฉันได้เปลี่ยนอยู่แล้วเมื่อกี้อ่ะ น่าจะไม่มีอะไรเล่นแล้วแหละถือว่าจบ เอาให้ทุกคนอยู่ในนี้ ได้สิบเอ็ดแล้ว อีกเก้าอยู่ไหนอีกเก้าอ่ะ แพ้ทองคำ ปึ๊บ โอเค โอเคก็ค่ะคลิปนี้ก็จบคลิปไปก่อนค่ะบ๊ายบายก็เป็นกันบ้างคะหลังจากที่เราไปเล่นเกม Goat Simulator เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอเจอค่ะบ๊ายบาย เจอกันนะคะแล้วเจอกันก็จะมา ก็พามาเก็บแพ้ทองคำต่อแล้วก็พามาทำอะไรต่อเดี๋ยวคลิปหน้าทำอะไรต่อเจอค่ะบ๊ายบาย